เป็นอึ้งนางเอกดังโชว์ภาพคู่หนุ่ม ที่แท้เคยเล่นเป็นแม่ลูกกัน ใครเคยเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีเรื่องดัง ทงอีจอมนางคู่บัลลังก์คงต้องเคยได้ชมความน่ารักของทงอี และลูกชายตัวน้อยกันบ้าง ล่าสุดเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม่ลูกคู่นี้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งในซีรีส์เรื่องใหม่ของฮันฮโยจูอย่างบัตฟีที่กำลังลงจอให้ชมกันทาง Disney Plus ซึ่งน้องโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วที่สำคัญคุณแม่ทงอียังสวยหน้าเป๊ะ หน้าเด็กใสกิ๊กสุดๆ งานนี้คุณแม่ทงอีดีใจมาก อัพสตอรี่อวดรัวๆเลย งานนี้ต้องรอลุ้นดูกันว่าลูกชายทงอีที่โตเป็นหนุ่มแล้วจะมารับบทอะไร ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ